สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็หายไปสักพักหนึ่งก็ฝากพี่ๆเนาะที่ยังติดตามอยู่ก็หารถมาวันนี้เจอแบบรถบ้านเลยอะรถบ้านๆเลยคือแบบมารถทำกินนี่
อืม อุ้ย
อีซูซุ d-max หัวเดียว
อุ้ย
เรียบ
นี่ปีอะไร
ปียี่สิบ
อุ้ย
นี่คันนี้ สามจุดศูนย์
อุ้ยป้ายทะเบียนไม่มีอ่ะ
นี่ป้ายทะเบียนก็คือมันงัดหักไปนี่ แล้วดูป้ายทะเบียน
อ๋อ
นี่
นี่เลขสวยด้วย
คือเดี๋ยวจะมีราคาบอกนะว่าจะเอาเลขนี้ก็ได้นี่นี่นี่ให้พี่ดูก่อน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า พอดีมันมันหักก็เลยดึงออกนะ
อ่ามันหักเลยดึงออก
เดี๋ยวติดให้ใหม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวติดให้ใหม่ได้ดู
เออ
สามจุดศูนย์ ปียี่สิบ
เครื่องสามพันไง
เครื่องสามพันนี่
โอ้
สามจุดศูนย์ สวยๆเลี่ยมๆเลย
โหเจ๋วจ้า
ก็คืออันนี้คือไปซื้อจาก อ่า เรียกว่าไปเอาบ้านเจ้าของเมื่อคืนนี้เลย สดๆเลยคือไม่ล้างเลย เช้ามาถ่ายคลิปเลย
อ่า
รีวิวเลยให้พี่ดูเลยเผื่อใครหาอยู่
อ่า
นี่เป็นกระบะซิ่งทำกินนะ
โอ้โห
นี่
โคตรสวยเลย
ดูพร้อมคอกสแตนเลส
คอกนี่เขาเพิ่งติดมาใหม่เลยนะ
เพิ่งติดมาใหม่เลี่ยมเลย คือแบบมือหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่
คอกสแตนเลสเนี่ย
อันนี้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนปะเขาบอกเพิ่งเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห ดูยาง
วิ่งยังไม่ถึงห้าร้อยโลเลย
ดู ดูไอพี่ดูเอายางเนี่ย นุ่มๆเลยเนี่ย
แม็กออฟลึกเลยนะ สวยเลยนะดูดิ
โอ้โหแม็กดูดิ
นี่
ดูความ
โอ้โห
นี่ ใครต้องการแบบว่า เขาเรียกว่า กระบะทำกินแบบซิ่งหน่อย แอบซิ่งหน่อยนี่ แล้วดูไฟท้าย
อ๋อ
นี่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นตัวตัวไฮแลนเดอร์ว่าตัวสูงอะ
ใช่ เป็นไฟท้ายแต่ง คือเอามาจากตัวสูง คือไฟท้ายเนี่ย
ไฟท้ายตัวท็อปใช่ไหม
ตัวท็อป
อุ้ย
คือได้ไฟท้ายตัวท็อปไปด้วย ปกติจะเป็นอีกไฟท้ายหนึ่งนะนี่ ได้ไปเลยสวยๆเลย
โอ้ มีร้อยหน่อยนะนี่รักยิ้มหน่อย
อ่ะนิดๆหน่อยๆโอ้ย นี่ไม่มีผลในการใช้งาน
ยังว่ารถรถรถเป็นตอนเดียวมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
อาจจะมีบ้าง อ่า ตอนเดียวนิดๆหน่อยๆก็คือคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอน
อุ้ยมีท่อซิ่งด้วย
นี่ อ้าว มีท่อหนึ่งใบ ดูช่วงล่าง
นี่
เดิมๆเลย
เฮ้ยแห้งๆเลยอะ
นี่ แห้งๆเลย
ไม่มีผุเลยนะ
ไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอน
จริงอ่ะ
ไม่มีชนหนัก
เออ
เออ ไม่เว้าคัสซี เพราะว่าตอนเดียวนี่คือชอบเว้าคัสซีกันเนี่ย
เออ อ่า
คือว่ามันอันตราย
รถเขาขนอะไรอยู่อ่ะที่เขาใส่คอกมาเนี่ย
นี่ตามชื่อเลยพญาหอมก็คือซื้อขายหอมต้นหอม นี่ ไม่ได้ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอน
อ๋อ นี่
นี่
นี่ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับรายละเอียดนี่โทรเบอร์เจ้าของเก่าได้เลย
เจ้าของเก่าได้เลยเนี่ย
เพราะว่าเขา
โทรไปเลย
อ่ะ
เขาขายหอมขายต้นหอมอยู่นะ
ใช่
นี่ก็ดูรถสภาพก็คือ อันนี้ก็คือสวยเลยนะพี่พี่
รถไม่บรรทุกหนักอย่างว่านะต้นหอมก็เต็มที่ก็ตันหนึ่งนะ
อ่ะตันหนึ่งเต็มที่เลยแบบหนัก่ๆเลยนะ
ใช
นี่ดูยางใหม่อะไรใหม่ก็คือคันเนี้ยพร้อมใช้งานแน่นอน
โอ้โหโคตรสวยเลย
ดูให้พี่ดู
โอ้โห
นี่หารถแบบ ตอนแรกก็มีมีคนโทรมาอยู่ว่าหัวเดี่ยวอะไรเงี้ยก็พอดีได้มาพอดี
ติดติด ติดกันศาสตร์ให้แล้วแล้วเป็นเครื่องสามพันด้วยดิ
อ่ะกันศาสตร์ใหม่เครื่อง สามจุดศูนย์ ไม่ต้องห่วง นี่
โอ้โห
ดูภายใน
โอ้เบาะสวยเลยเนี่ย
อ่ะ เบาะหนังเดิมๆเลย
ไม่มีขาดเลยนะ
โอ้โห ไม่มีภายในคือ คือความสะอาดนี่ คือเลี่ยมสะอาด
เป็นหกเกียร์นะใช่ปะ
อ่ะ เป็นหกเกียร์แล้ว ปียี่สิบ
โห อุ้ยภายในโคตรโคตรโคตรสะอาดเลย
คือไม่รู้จะบรรยายไง คือมันสะอาดสะอาดมากอ่ะ
เดี๋ยวผมดูเบาะให้นะ
อ่ะให้พี่ดู อ่ะให้พี่ดูแต่ละจุดเลย
เบาะขาดไหม
คือแบบเอาแบบละเอียดเลย
เบาะ
ให้พี่ดู
ไม่มีขาดเลยอะ
ไม่มีขาดไม่มีอะไรทั้งนั้นรูเล็กๆน้อยๆไม่มี
ฮะไม้ไม่ถึงแสนเหรอ
ใช่คันนี้โทรถามเจ้าของได้เลย
เฮ้ยเก้าหมื่นห้า
นี่
ไม้เก้าหมื่นห้าโอ้โห
เก้าหมื่นห้าเอาไปเลย
นี่แถมส้มแผ่นด้วย
นี่
<laughs> นี่ถุงยังไม่แกะเลยอะ
ก็คือมันเดิมๆแล้วสวยเลยอะ
ภาษีขาดปะ
ภาษีหกแปดไม่มีขาด นี่
ผอทอสองสามสี่ห้าหกแปดเจ็ดสิงหา
ใช่
อือหือ
หกแปด
สภาพนี้
นี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้พี่ดูก่อนนะ
นางฟ้าชัดๆ
มันเป็นเขาเรียกสภาพนางฟ้าถ้าล้างนี่คือไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลย
นี่แท็กซี่
สวยเลี่ยมสะอาด
ไม่มีผุเลยนะรถ
นี่ให้พี่ดู อ่ะห้องเครื่องไม่ต้องล้าง
นี่ได้มาแบบนี้ก็ให้ดูแบบนี้เลย
ได้มาอย่างนี้อ่ะ
แต่ถ้าพี่ๆอยากให้ล้างเราล้างให้ได้
อ่ะล้างให้ได้ครับผม
นะคือเราให้ดูแบบนี้เลย
ให้ให้ดูแบบนี้เลยเพราะว่าเพิ่งไปเอามาเมื่อคืนเลย
อ่านี่ใบมงใบไม้ยังอยู่นะ
นี่นี่ให้ดูให้ดู
คือ เรียวๆเลย แผ่นนี้คือดูไม่มีการที่แบบว่าก่อนหยุดยุ่ยย้อย
อ่ะไม่มีนะ คือแบบสวยๆเลยอ่ะ
โอ้โห
อืมดู
สวยจริง
ให้พี่ดูเลย
เครื่องมีเยอะไหม
ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย เครื่องแบบแห้งๆเลยอ่ะ
โอ้ สวยสวยสวย mark เมิร์กอะไรดูดิ
มันครบหมดอ่ะ
มาร์กเดิมอะไรเดิมครบหมดนี่ดูแผงกันความร้อน
เลี่ยมสะอาด โอ้โห
ยัง
นี่
สวยเลย
อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ฟัง
อ่ะสตาร์ทให้ฟัง
คันนี้ก็จะ ท่อซิ่งใบหนึ่งนะ
โอ้โห
แค่เดียวอ่ะ เงียบๆ นิ่งๆเลย อ่ะ ให้พี่ดูไป โอ้เก้าหมื่นห้าเอาไปใช้
โอ้เครื่องสามพันทำไมนิ่งอย่างวะเนี่ย
เงียบกิ๊บเลยอ่ะพี่ๆโคตรเงียบอ่ะ
เงียบปะ
ผมผมไม่ได้โม้นะ
คือของจริงเนี่ยเงียบเลยนะการันตีของจริงคือเงียบ
คือการันตีเลยว่าโคตรเงียบ อ่ะ
อ่า
บอกได้เลย นี่ คือพร้อมใช้งานอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่ อยู่ในงบปกติหมด
ให้พี่ดู คือแห้งๆเลยอ่ะ เพิ่งได้มาเลยอ่ะเลือดล้างนี่คือแบบเลี่ยมสะอาดนะ นี่ อืม เดี๋ยวอ่ะดับเครื่องฟังราคาก่อน
โอ้โห ราคาแพงเปล่า
ราคาก็ พี่ๆรู้อยู่เลยว่าสำหรับคนที่ติดตาม
อ่า
ช่องผมนะ ก็คันนี้เป็น Isuzu
อืม
สามจุดศูนย์ ตอนเดียวนะ
อ่า อ่าฮะ
ก็ ผมบอกได้เลยคันนี้ก็มีล้อยางนะครับคอกไฟท้าย
อือฮึ
อ่ะ ตีรวมๆไปเลย ก็เกือบห้าหมื่นแล้ว
อ่า
อ่ะ จริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่น
โอ้โหแล้วล้อล้อล้อสวยจริงๆอ่ะ
เกือบห้าหมื่นไปแล้ว เหมือนแถมไปได้เลย อ่ะ คันนี้ Isuzu นะ d-max สามจุดศูนย์ ปียี่สิบ
อือหืออ่า
จุดยี่สิบเอ็ด เอาไปเลย สองเก้าเก้า
อุ้ยไม่ถึงสามแสนนะ
ไม่ถึงสามแสน
สามแสนทอนพันหนึ่ง
อ้าวสามแสนทอนไปหนึ่งพันบาท
เอกสารพร้อมโอนไหมเล่มพร้อมโอนป่ะ
เล่มนี่
โอเคโอเค
นี่
อ่ารู้เรื่อง
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
แต่ถ้าเฮ้ยพี่ ผมขอป้ายทะเบียน
อ่ะ
เป็นอีกราคาหนึ่ง
อ่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เออเพิ่มก็คือเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งหมื่นใช่ป่ะ
อ่าใครเอาป้ายนี้นะ
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่แล้วหรอกเป็นชื่อเจ้าของเก่า
นี่ ชื่อเจ้าของเก่าเขา
แล้วเจ้าของเขาขอเขาขอป้ายนี้
อ่า เจ้าของเขาขอ เขาขอป้ายนี้
อ่ะแต่ถ้าพี่อยากได้เราจัดให้
อ่า ถ้าเกิดพี่บอกเฮ้ย พี่ก็อยากได้เลขด้วย ซื้อปุ๊บ ซื้อรถแถมเลขอะไรเลย
เอ้ยมันต้องงี้อะไรนครสวรรค์อ่ะเหมือนอยู่บนนครอะ
อ่า ใช
นค่ รสวรรค์น่ะ
คือแบบว่า
เออ
สองสามสี่ห้านี่ คือพี่ๆอยากได้ก็คือจัดไปได้เลยเนาะ
แล้วเครื่องเกียร์ดีไหม
เครื่องเกียร์ช่วงล่าง คือผมอะอาจจะไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนะ
อ่า
คือพูดได้คำเดียวว่าดีมาก
เออ
อ่ะ เอาไปเลยคือใครมาลองวิ่งเนี่ย
ถ้ามาลองถ้ามาลองเนี่ยเครื่องไม่ดีเกียร์กระตุกเกียร์เน่าอะไรงี้
โอ้
เราให้เงินค่ารถกลับบ้านไปเลยห้าพันบาท
อ่ะ ให้เงินกลับบ้านไปเลยห้าพันบาทบอก พอพี่มาดูเฮ้ยน้องไม่เกียร์กระตุกเครื่องไม่อย่างนี้
อ่า
เอาไปเลยห้าพันบาทกลับบ้านได้เลยครับ
อ่า
ผมให้ไปเลยห้าพันบาท
อ่าถือว่าพี่เสียเวลามาดูรถ
อ่า อ่า ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาของพี่ว่า เฮ้ยทำไมไม่เหมือนที่พูด ไม่เหมือนแบบที่รีวิวไว้
อ่า อ่า
ของผมของจริงครับ แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์คือ
โอเค
รถเนี่ย เรื่องรถว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับก็ดีจริงแน่นอน
อ่า
แล้วคันเนี้ยใครได้ไปก็คือ อ่าสำหรับทำมาหากินเนาะก็พร้อมคอกไปได้เลย
อ่า
อ่า ได้ก็คือปกติแล้วอะ คอกเนี่ยจะจะไม่ค่อยมี
อ่า
ก็อันเนี้ยคือได้คอกสแตนเลสก็คือ
คอกใหม่เพราะว่านี่สนิมยังไม่ขึ้นเลยน็อตนะนะเพราะว่า
ใหม่จริงๆเพิ่งเปลี่ยนมา
เขาเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็แบบ
อ่า
ไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งใส่โทษที
เพิ่งใส่มาอ่า
ครับผมเพิ่งใส่มาก็คือยังไม่มีสนิมเลยก็คือแบบ
ใหม่ๆเลยแล้วดูแม็กไลเนอร์ ถ้าล้างก็คือเลี่ยมสะอาดหมดนะ
ใช่ให้ดูแบบนี้ก่อน
อ่าให้พี่ดูเลย
คือเรามาแบบนี้ เช็ดชู่จากเจ้าของเก่านะครับ
อ่าใช่
นี่ หรือถ้าคลองใจไหมแท้ไหมอะไรไหมนี่
ดู นี่ถามคนนี้ได้เลย
ถามเจ้าของได้เลยครับเขา
ถามเจ้าของได้เลย
นี่ใช่ รถ
ยังไงแน่นอนอยู่แล้ว
ของเขาเราได้มาจากเจ้าของนะโอเค
ก็คือไปเอามาจากเจ้าของเลยก็โอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวใกล้ๆบ้านเนาะก็มีไม่กี่ที่
โอเค
ก็วันเนี้ยก็ยังไงฝากพี่ๆก็ฝากคอมเมนต์มาว่าเออ แบบไหนอยากได้รถแบบไหนรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ต้องการ แบบว่ายังไงบ้างราคานะครับก็ผมก็พยายามที่จะหาราคาถูกๆมาให้พี่ๆเนาะ
อ่ะ อ่ะ
ก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ